สวัสดีครับ
แนะนำการต่อสายช็อคลีดนะครับ แบบ ง่ายและรวดเร็ว
นะครับ
นะครับ ก่อนอื่นเลยสายช็อคนะ เลือกเท่าที่เราพอต้องการนะ จับปลายอย่างนี้มา จับหักไปเลย หักปุ๊บโอเค เห็นไหมเอ่ย
อ่า เห็น
จากนั้นสายสายในตัวรอกนะครับเราจะสอดบนก็ได้สอดล่างก็ได้นะแต่ผมถนัดสอดล่าง นะสอดดึงออกมาหน่อย นะครับแล้วก็จับ ปึ๊บ มันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ เห็นนะครับ
อ่าเห็น
จากนั้นเราก็พันไป พันทบไป สิบรอบ สักสิบรอบก็พอ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ
ไหนขอดูนะครับ ไปกันนะ
เป็นลักษณะอย่างนี้
อ่าครับ
อ่าหลังจากนั้นเนี่ย สายเนี่ยเมื่อกี้เราเราเราสอดข้างล่างขึ้นมา ถูกไหมครับเราสอดข้างล่างขึ้นมาทีนี้เราจะต้องสอดปลายเนี่ยขึ้นข้างบน
อ่า
อ่า นะจากนั้นก็ค่อยๆทำการดึงเข้ามานะมันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้
อ่า
อ่า
บนเส้นหนึ่งล่างเส้นหนึ่ง
บนเส้นหนึ่งล่างเส้นหนึ่งเราก็จับค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ
อ่า อ่าเขาให้รูดนะครับ
นะครับ ค่อยๆลูดจะให้ดีแตะนิดนึงง่ายสุดเลยแตะน้ำลาย
<laughs>
จากนั้นเราค่อยๆดึง ฮะค่อยๆดึงดึงเรื่อยๆดึงจนมันแน่น อ่ะเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
ต่อวิธีง่ายๆนะครับใช้เวลาดำน้ำเช้า นะครับสายขาดไม่ต้องต่อให้มันเรื่องมากมากความ
ครับ
ครับแล้วก็ตัดสาย
อ่ะ
ตัดหัวตัดท้ายให้เรียบร้อย ขมไหมเนี่ย
ผมเจ จะต่อสายฟิตนะครับต่อสายฟิตผูกใหม่นะครับ
เจ๋งเลยเนี่ย
ต่อสายฟิตเสียเวลาอีก
นะใส่ใส่ใส่ช้อนเนี่ยเราเราเราต่อดีแล้วเราตัดให้สนิทเลย โอเคเราก็จะได้ประมาณนี้
อ่าเดี๋ยวขอดู อ่าโอเคสวยงามนะครับ
อย่างนี้ โอเค
ปมเล็ก
ผมเล็กนะครับไม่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 ติดปลายไกลนะ อันนี้ใช้ได้เหมาะเหมาะกับพวกอ่าสปรินต์
ใช้งานได้
จะดีที่สุด ครับผม
โอเค
เรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม